สวัสดียามแลงครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เหยื่อจิ้งหรีดมาพี่น้อง ซื้อจิ้งหรีดมาขีดหนึ่งครับผม กับเบ็ดสามสิบคันพี่น้อง มาลองหมายใหม่พี่น้องนำทุ่งนาครับผม น้ำใหม่อยู่ครับ มาเสียบเบิ่งสิมานบ่พี่น้องเหยื่อจิ้งหรีดครับผม สี่โมงแล้วพี่น้อง เสียบแล้วก็ยามเลยครับผมตอนมีลุ้นมีปลาบ่มาลุ้นมาติดตามกันเด้อครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินครับพี่น้องเหยื่อจิ้งหรีดพี่น้องกับเบ็ดสามสิบหลังครับพี่น้องไปพี่น้อง ลงมือกันเลยครับผมเสียบแล้วมาลุ้นมาติดตามกันครับพี่น้องเหยื่อจิ้งหรีดครับผม ใส่ไปพี่น้องใส่ไปฟังหันเลยครับปลากระสูบใหญ่พี่น้อง ใส่ไปฟังหันเลยพี่น้อง ก็มีปลากระสูบพี่น้อง พี่น้องไม่น่าครับ ใส่ไปฟังหันเสร็จเรียบร้อยฟังหันพี่น้อง ปลากระสูบใหญ่ครับผม โอ้มาแล้วพี่น้อง ปลากระสูบอยู่ไหหน้าพี่น้อง ไหหน้าก็มีปลาสูบพี่น้องบัดนี้โอ้ มาแล้วครับผม เหยื่อจิ้งหรีดพี่น้อง ปลากระสูบเล่นงานแล้วครับผม มาแล้วพี่น้องแต้มแต้มแรกแหกมันครับผม ปลากระสูบครับ โอ้งามครับพี่น้อง มันมันครับผมเรียบร้อยแล้วพี่น้องสามสิบหลังครับผม เหยื่อจิ้งหรีดพี่น้อง ไม้ธรรมชาติน้ำตรงหน้าครับผม แต่มาเตรียมหนึ่งครับปลาสูบปลากระสูบครับพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดกระสูบกินเหยื่อจิ้งหรีดพี่น้องน้ำตรงหน้าครับผม บรรยากาศตรงหน้ายามแลงพี่น้อง กำลังไล่กลับครับผมขั้นถือแล้วอยู่ท้ายเบื้องเด้อพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดครับพี่น้องสามสิบหลังครับผม มาแล้วแต้มหนึ่งพี่น้อง ปลากระสูบครับผม ตึกสวบพี่น้องขาดเครื่องเลยครับผม เดี๋ยวอนุญาตเปลี่ยนเหยื่อกันครับผม เดี๋ยวล่างได้ถือกีตาร์เบื้องเด้อพี่น้อง ยามมาได้หลายหลังแล้วพี่น้อง ไม้ตรงหน้าครับผม หลังนี้แล้วพี่น้องถือปลากระสูบครับผม หลังนี้มีอาการพี่น้อง ขั้นเบ็ดเปียกอยู่ครับผมมันหลุดลงกันพี่น้อง ขั้นเบ็ดเปียกอยู่พี่น้อง คือบดินมาอย่าง โอ้ โหพี่น้อง ไปยังไป ปกคอพี่น้องปกคอ เตรียมเรียกแยกมันพี่น้อง ปกคอครับผม มาแล้วพี่น้อง ใส่งามๆครับผม โอ้ดึงบ่แห้งเลยไหม โอ้ขาดไปแล้วหลังพุ่นพี่น้อง พุ่น หลังพุ่นหลุดไปแล้ววินไปแล้วสวบไปว่าหันพี่น้อง กำลังสิ หาโมงปลากำลังสิกินพี่น้อง หลังนี้พ่องามๆนี่พี่น้องปลาคอ มาแล้วครับพี่น้องแต้มสองแล้วครับ กับปลากระสูบพี่น้อง ปลากระสูบแต้มแรกปลาคอแต้มที่สองมาแล้วพี่น้องเก็บครับผม ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง บรรยากาศตรงหน้าครับผม สารบ้านเฮาหาอยู่หากินพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง ได้มาสองแต้มแล้วครับผม เม็ดกิเลสครับผม ปลากระสูบกับปลาคอตัวหนึ่งพี่น้องปลดแล้วพี่น้องมาแล้วครับผม รอบแรกครับ หลังนี้มีอาการพี่น้อง ลุ้นกันครับไป ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ครับผม โอ้แม่ปลาเข็งพี่น้อง เข็งกินจิ้งหรีดครับผม แม่ยังไงประมาณสองนิ้วพี่น้อง มันแล้วครับพี่น้องแต้มที่สามครับ ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง ถือเงี้ยจิ้งหรีดครับผม มดดีขนาดครับพี่น้องเนี่ยสิมีแต่แนวนี้แหละครับปลาเข็งนี่แหละพี่น้องลาย ตัวของแม่งามอยู่ครับผม เก็บครับพี่น้องแต้มที่สามครับ สวัสดีครับพี่น้อง ก็ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม เบ็ดสามสิบขั้นกับเงี้ยจิ้งหรีดพี่น้อง ไม้ทงหน้าครับผม อยู่ข้างหลังนี่ครับ มันนี้มาตุลาพี่น้องเลยบ่ได้ใส่ยามย่ำขึ้นครับผม เพราะว่าติดตุลาย่ำขึ้นน้ำพี่น้อง เลยใส่ บางสี่โมงนี่พี่น้องยามได้สองรอบสามรอบครับ สี่โมงห้าโมงหกโมงหกโมงครึ่งก็เก็บพี่น้อง เบ็ดสามสิบขั้นพี่น้อง ก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ได้มา สามแต้มครับผม ได้ปลากระสูบกับปลาเข็งพี่น้องกับปลาคอตัวหนึ่งครับพอได้ปุ่นอยู่ดอกพี่น้อง มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับผม อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินครับพี่น้อง มื้อนี้มีธุระติดธุระด่วนพี่น้อง เลยต้องเก็บกลับ กู้เบ็ดกลับพี่น้อง บ่ได้ใส่ยามย่ำขึ้นแล้วก็ย่ำเช้าให้เบิ่งครับ ใส่กิเลสมาเหลืออีกอยู่ครับพี่น้องว่าจะใส่มื้อหลังครับผมแล้วมื้อหลังสิถ่ายย่ำขึ้นให้เบิ่งครับพี่น้อง กู้เบ็ดย่ำขึ้นยามย่ำขึ้นครับผม แต่ว่ามื้อนี้ก็ หกโมงกว่าแล้วไปธุระพี่น้องก็เลยกู้เก็บกลับครับผม ครับ เบ็ดสามสิบคันครับพี่น้อง มาเร็วครับผม ได้สามชนิดเลยพี่น้อง ปลาเข็ง ปลากระสูบปลาคอพี่น้อง หรือว่าจิ้งหรีดนี่ก็กินตัวแนวกันนะพี่น้อง หรือว่าจิ้งหรีดก็ผ่านอยู่พี่น้องปลาก็กินอยู่ครับคันมีปลาดุกก็กินอยู่ย่ำขึ้นก็ปลาดุกน่าจะกินอยู่ดอกพี่น้อง นี่ก็ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องพอได้ป่นอยู่ดอกมีเตรียมให้พี่น้องเบิ่งครับผม ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่รับชมและติดตามครับผม ไปครับพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม ไปโอกาสหน้าคอยติดตามรับชมใหม่เด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ บรรยากาศทุ่งนาเลยพี่น้อง สามกิโลครับผม ไปครับผมเข้าบ้านครับ